หน่อไม้เคี่ยนแล้วแม่นบ่ติ
แม่น
อันนี้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดหมกหน่อไม้ พี่น้อง น้องนุ่งสิมาแต่กรุงเทพฯ เอ้า กูคั้นยานางให้ มึงเอาใส่ขวดไว้ติ
ให้ใส่ขวดไว้
ห่าเหลือสิได้ใส่อันตู้เย็นไว้ว่าติ โอ้ย ต้นยานางเต็มเฮือนเต็มซานอยู่ ก็ไปแช่ใส่ขวดไว้เนาะ อันหน่อไม้ที่เฮ็ดใส่ถุงไว้นั่น บ่ต้องต้มอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ตุข่อยสิคั้นเอาเลย คั้นใส่เกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็คั้น คั้นบีบน้ำออกจ้ะ กินหน่อไม้มันจั่งหอม ผู้ลางคนไปต้มจนจืดบ่แซ่บ ข่อยว่า ความรู้สึกข่อยนี่ ก็สิใส่พริก ใส่พริก ใส่ขิงไค ใส่หอม ใส่กระเทียมเด้อจ้ะเด้อ นี่ข้าวเบือจ้ะ ข้าวเบือก็เอาง่ายๆ แบบแช่ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่แหละจ้ะ นี่ อันนี้สิตำเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตำพริก ตำกระเทียม ตำหอม นี่หมูสามชั้น หมกใส่หมูสามชั้นจ้ะ นี่แหละจ้ะ ตำ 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 หอมกระเทียมขิงไคเฮาตำใส่กันจ้ะ หมูนี่ก็สิรวนเด้อจ้ะเด้อ มันน้อยเดียวก็พออีตี เพราะว่า แต่ว่าคันมันมันก็แซ่บเด้อล่ะจ้ะ คันหมกมันมันจักหน่อย บัดนี้ก็สิรวน รวนใส่หอม ใส่หอมที่เฮาตำ อันบ้านพวกเจ้าก็สิเฮ็ดคือกันกับข่อยนี่ล่ะ ข่อยคิดว่า แต่ว่าก็สิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาหารการกินมันบ่มีสูตรตายโตดอกพี่น้อง แล้วมักไผมักมัน เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไป อันนี้ก็สิรวน รวนหมูให้มันสุกก่อนเด้อจ้ะเด้อ จั่งมาหมก เฮ็ด ข่อยก็คิดว่าสิเฮ็ดคือกันล่ะ แต่ว่าข้าวเบือนี่ตำใส่ทีหลังเด้อจ้ะเด้อ ตำแล้วลงไปคลุกทีหลัง ข้าวเบือ ข้าวเบือกับข้าวเหนียวแช่บ้านเฮานี่แหละจ้ะ รวนจนมันสุกเลยเด้อพี่น้อง รวนจนมันสุกเลยจ้ะ เครื่องเฮาก็ใส่ลงไป เฮาก็ไปใส่ปลาแดกเด้อ เฮาใส่รสดีน้อยหนึ่ง อันอาหารอีสานก็บ่เน้นๆ ปานใดรสดี ใส่ปลาแดก ใส่ชูรสเท่านั้นล่ะจ้ะ <laughs> นี่ล่ะจ้ะ ให้มันจนมันสุกพุ้นละ แต่ว่าอันปลาแดกนี่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบือนี่เฮาก็ตำต่างหากเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ข้าวเบือที่เฮาแช่ไว้นี่ ตำให้มันไปหมกใส่กันโอลัว
หาลางคนเพิ่นก็ตำพร้อมกับพริก
เด้
แต่ว่าสูตรข่อยก็ตำต่างหาก
ตำให้ละเอียดจักหน่อยแล้วเฮาก็จั่งค่อยเอาน้ำอันนี้อั่วลงเด้อจ้ะเด้อ เอาน้ำยานางนี่อั่วลงเลย ยานางเขียวโยงเลยล่ะ เห็นบ่ เฮาก็อั่ว อั่วลง อั่วลงแล้วก็เอามาใส่ผสมลงนี่เลยจ้ะพี่น้อง ผสมลงกันเบิด อันนี้กับหมูนี่ก็สุกแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่คือสุกแล้ว ใส่เครื่องใส่หยัง ใส่ขิงไค นั่น เอาลงจั่งซี้เลยจ้ะ ผสมกันลงไปเลย อันนี้สุกแล้วก็เอาลงใส่กันเลยแหละจ้ะ หมูนี่รวนสุกแล้วนี่ อัน ใส่ลงไปเลย ก็สิใส่ปลาแดกกับชูรสอีกจักหน้อยหนึ่งจ้ะ บัดนี้ น้ำยานางค่ะบ่พอ เฮาก็ใส่ลงไปอีก เฮาก็เบิ่งเอา กะเอา อันใบผักอีตู่เด้อซั่น เฮ็ดแล้วติ เฮาก็ใส่กะเอาละจ้ะ
พ่อเฮ็ดแล้วบ่
ใส่ปลาแดกลงไป ปลาแดกเฮาเฮ็ดไว้นี่แหละจ้ะพี่น้อง ปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่ชูรส มันก็นัวเท่าละ อาหารอีสานบ้านเฮา <laughs> ขาดบ่ได้ ผู้เจ้าก็สิเฮ็ดคือกันล่ะ อยู่ที่ว่าผู้สิกินน้อยกินหลายเนาะ ชูรสกับปลาแดกก็ได้ กินจางกินเค็มเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง แค่ว่าตัวข่อยนี่เอ้ย ปลาแดก ปลาแดกนี่ข่อยซื้อปลาซุปีเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดไว้ถ้ากินเอง แต่ว่าปลาแดกตำบักหุ่งเจ้าของขี้คร้านต้มก็ซื้อขวดมากินคือเก่า ใส่ลงไป อันใดสิแซ่บสินัวเฮาก็ใส่ลงไปล่ะจ้ะพี่น้องนั่น โอ้ย หอมปลาแดกตำดังห่วยๆ นี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง
สามสี่บ่วงพอ
เพื่อนพี่น้องทั้งเมียมานำ <laughs> เขาสิมา มันสิมาลงงานสารคาม มันสิมาแวะน้อง เฮ็ดไว้ถ่า อีสานบ้านเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง น้องนุ่งลูกหลานมาก็ดีอกดีใจ ผักอีตู่กับใบบักกูดใส่ลงไปบาดนี้ ลูกโดดบ่ต้องใส่ก็ได้ หรือสิใส่ก็หามาใส่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง นั่น นั่น ใส่ผักอีตู่
ตู่กับต้นหอม
เออ ผักอีตู่กับต้นหอมกับใบบักกูดเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ใส่ลงไปนี่จ้ะ เอาก็เอาละ ไปหมกไปห่อ เอาจางเค็มนัว อยู่ที่โตเฮาเบิดเองล่ะจ้ะพี่น้อง ว่ามักจั่งใดจั่งใด นี่ใส่ใบบักกูดลงไป อันนี้ก็สิไป
ปาด หมกหน่อไม้อีละติ มีแต่หมกต่อคนนี่ กะดอกกะเดี้ยเนาะ
เฮ็ดกินดอกแม่ บ่ได้เฮ็ดขายดอก